ไอ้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 จะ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  โดเรม่อนตอน หมวกเชิญชวน
เฮ้ยชืบ เฮ้ยครับครับครับเฮ้ย
อ๋อ
อ๋อ
โอ
เฮ้ย
้ ยอดเลย
นั่นใครน่ะเล่นเก่งจังเลยเนาะ
ซูซูกิชิเงโตะเพิ่งย้ายโรงเรียนมาน่ะเป็นมือตีเบอร์สี่ของทีมที่ชนะการแข่งเบสบอลเยาวชนระดับชาติด้วยนะ
โอ้ยยอดไปเลย
แถมเป็น catcher ชื่อดังอีกด้วย
เท่จริงๆใจแอนจะดึงมาร่วมทีมเหรอ
ใจแอนน่ะไปยืนก้มหัวขอร้องเขาทุกวันเลยล่ะ
งั้นเหรอถ้างั้นการแข่งในอาทิตย์หน้าพวกเราต้องชนะแน่ๆ
ฮะโนบิตะคิดจะลงแข่งด้วยเหรอเนี่ยฮะ
ชิเกโตะต่อไปจะสั่งฝีมือที่แท้จริงของทีมจะแอนให้นายดูนะ
เฮ้ยอยากจะเห็นอยู่แล้วล่ะ
เอานั่นนะถ้าอยากจะเห็น ก็จะทำให้ดู เฮ้ย เปรี้ยง
อาชึบอาชึบ
เฮ้ยเปรี้ยง ดีมาก อย่าให้เสียหน้านะ
เฮ้ยของว่างวันนี้จะเป็นอะไรเนาะ
เย้ของว่างวันนี้เป็นขนมแป้งทอดฮ่าฮ่า
ถ้าเป็นขนมแป้งทอดคงแย่สุดๆเลย
งำงำอืมอืม
ส่วนของเราก็จะต้องโดนกินไปด้วยแน่ๆเลยอะ
จะเอ๋ยเผลอกินไปหมดเกลี้ยงเลย
เฮ้ยจึ๊บ โนบิตะไปทางนั้นแล้ว
ฮะ โอเคโอเค อ้าว
แกทำอะไรของแกเนี่ยฉันเสียหน้าหมด
ขอโทษทีนะ แต่ว่าฉันน่ะคงจะไม่เข้าทีมใจแอนหรอก
ได้เดี๋ยวก่อนสิ ฉันที่เป็นทั้งกัปตันและผู้ฝึกสอนคนเนี้ยจะสั่งให้ลูกทีมฝึกให้หนักขึ้นน่ะ
ปัญหาน่ะมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นหรอก
อ้าว เฮ้ยชิเกโตะพวกเราสองคนมาเล่นเป็นคู่หูคู่หากันเถอะนะ เอ้ย ตอนนี้ฉันตัดสินใจอย่างเด็ดขาดแล้ว โนบิตะถ้าชิเกโตะไม่กลับมาเข้าทีมแกตายฉันจะไล่แกออก
จริงๆด้วยก็สมควรแล้วดิ
อืมอืม
ชิเกโตะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะอย่าเพิ่งไปนะ คือชิเกโตะขอร้องอ่ะกลับไปหาทีมใจแอนเถอะนะแล้วเราทำอย่างที่บอกอ่ะ
ก็ได้กลับไปก็ได้
จริงเหรอ
เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนฉันมีเงื่อนไขนะ
เออเงื่อนไขอะไรว่ามาเลยว่ามาเลย
โนบิตะ นายจะต้องออกจากทีมนี้ไปซะ
<laughs> เรื่องนั้นง่ายจะตายไป อุ้ย <laughs> แบบนี้ไม่ว่าจะยังไงฉันก็ต้องออกจากทีมอยู่ดีนั่นแหละ
ทำกันเกินไปแล้วเกินไปแล้วอภัยให้ไม่ได้ไม่ว่าใครจะว่ายังไงฉันก็ยังเป็นเพื่อนของโนบิตะใครรังแกเพื่อนของฉันก็เท่ากับรังแกตัวฉันเองอภัยให้ไม่ได้เด็ดขาดเลยไม่ยอมเฮ้ยจ้าอ่าฉันก็เหมือนปกตินี่นะ
อะไรกันโดเรมอนวันนี้ใจดีจังเลยนะนายน่ะ แล้วว่าของว่างวันนี้เป็นแป้งทอดและนายก็กินส่วนของฉันไปเรียบร้อยแล้วด้วยอ่ะ
เจอเอ้ยโทษนะโทษโทษโทษมันมันเผลอไปอ่ะห้ามใจไม่อยู่มันอร่อยอ่ะเออ
ใจร้ายโหดร้ายที่สุดเลย
เออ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 เอาเอาหมวกเชิญชวน
จะเอาแป้งทอดออกมาให้เหรอ
เออคือเอาออกมาไม่ได้ด้วยนะแต่เพื่อเป็นการไถ่โทษนี่คอยดูนะ โอ้โห ใครดูนะใครดูนะ ขอเชิญชวน
อะไรอะไรแมว
ไง มาเลย
เฮ้ยทำเกินไปหน่อยนะเนี่ยโดเรม่อน
ก็ทดลองดูนะ พอสวมหมวกเชิญชวนไปนี้แล้วนะไม่ว่าคิดจะทำอะไรอีกฝ่ายก็จะปฏิเสธเราไม่ได้เลยนะสิ
เออเข้าใจละจะให้ฉันเอาหมวกนั่นไปเชิญชวนชิเงโตะ
ใช่แล้วล่ะแต่ว่าพอถอดหมวกปุ๊บฤทธิ์ของมันก็จะสลายไปทันทีเลย
เอา
อ่ะไปเลยน้องเห็นไหม
งั้นไปก่อนแล้วนะ
เออพยายามเข้าล่ะ
เออ
เออนี่ไม่ว่าอะไรจะมาเป็นเพื่อนกับฉัน ฮะคืออาจารย์ คือคือคืออ๋อขอโทษขอโทษขอโทษอ๋อฉันไม่ได้ตั้งใจนะแค่ทดลองของวิเศษนะนะขอโทษทีโทษที
ตื้อจริงๆเลย
น่ากลับไปหาทีมใจแอนกับฉันเถอะนะ
ไม่ว่าจะพูดยังไงนะฉันก็ไม่เปลี่ยนใจหรอก
ขอเชิญชวน ขอถามอีกครั้งหนึ่งนะนายจะกลับไปหาทีมใจแอนแล้วใช่ไหม
อ้าวแน่นอนอยู่แล้ว
ฉันเชื่ออยู่แล้วว่านายต้องกลับมาจะเพื่อนยากของฉัน
ก็ยังชั่วหน่อยนะแบบนี้
เป็นเพราะฉันช่วยอะเนี่ย
ดีดีดีงั้นพวกเราทีมนิวใจแอนก็เริ่มฝึกซ้อมกันได้เลย
เย้
นี่ใจแอนฉันพาชิเงโตะกลับมาแล้วนะ
งั้นโนบิตะแกมาเป็นตัวสำรองสักพักกันละกันนะไปยืนอยู่ทางโน้นปะ
อ๋อ
อ๋อระวังให้ดีด้วยนะ
เอาเลยตีเลย โถ่
มาทางนี้มา
เอา
มาลงมาลงมา
เย้
ทำลูกบอลหายไปซะแล้ว เรานี่มันแย่จริงๆเลยคงไม่ไหวจริงๆอะแหละ
มาแล้ว
ดีเลย
นี่นี่
มาเลยมาแล้ว
ไปเลยไปเลย
วิ่งเลย
ฝีมือดีกันทุกคนเลยถ้าเรามีฝีมือบ้างก็คงไม่มีใครดูถูกเราหรอก เฮ้ยจริงสิ เย่เย่พวกเราทุกคน
ไง
อะไรเหรอ
เย้ย
พวกเราคือทีมโนบิตะเชิญชวน มาแข่งกันทีมใจแอน
ทีมโนบิตะงั้นเหรอ
แค่ตั้งชื่อทีมก็ไม่เอาไหนแล้วแล้วเนอะใจแอนเนอะ
น่าสนุกดีเหมือนกันมาเริ่มกันเลยดีกว่า
ทีมนั้นมัน
เล่นได้
ได้แล้วทำได้แล้ว
เจ็บใจ
ไม่มีประโยชน์แล้วนะทีมนั้นคือทีมเคียวโกที่เคยชนะการแข่งทั่วประเทศมาแล้ว
อะไรนะแล้วเจ้าโนบิตะไม่รู้จักกับทีมแบบนั้นได้ยังไงกันเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกฉันเริ่มเดาสไตล์ของฝ่ายนั้นได้แล้ว
เอาเลย
ถ้านายขว้างมาตามที่ฉันบอกเขาก็ตีไม่ได้ง่ายๆหรอกนะ
พยายามเข้าสู้เขา
นิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียว
เฮ้ยจึ๊ก
เฮ้ย อ่ะโอเคมารับได้
ดีมากคอยดูเถอะนะ
เอาแล้วนะยะยะยะอ่า
ไปเลย
ยา
ฟาว
ฮ่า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 ลูกแบบนั้นจะไปรับได้ยังไงกันเล่า
ถ้าพุ่งตัวไปเร็วกว่านี้อาจจะรับได้ก็ได้นะ
เอ๊ะ
เฮ้ย
อ้า
ทำแล้วทำแล้วไปเลยไปเลยไปเลย้
สำเร็จยอดไปเลยเย
เฮ้ย
เอาเลยเอาเลยเล็งไปที่โนบิตะนั่นแหละดีแล้ว
เล่นสกปรกแบบนี้ไม่ดีนะ
ฮะ อ่าโนบิตะทำพลาดอีกแล้วไปเลยไปเลยอย่างนั้นเราไปเลย
ฮะ
เฮ้ยหกล้ม เหลือแค่สองรอบ
ไรเดอร์เอา
ทำไงดีอะที่ทีมจะต้องแพ้เพราะเราเหรอเนี่ย
ดีมากๆเลยรู้ไหมจ๊ะ
ชิซุกะจ๋า
ฮะ
เออคือคืออย่างนี้นะจ๊ะมาช่วยเชียร์ทีมฉันหน่อยนะ
ฮะ เอ๊ะทำไมล่ะ
คือคือคือขอเชิญชวน
อ๋อ สู้ค่ะสู้ค่ะทีมโนบิตะ
มีผู้หญิงมาเชียร์โอ้โอ้โอ้เย้
เฮ้ยยอดเลยยอดเลยเย้เย้ เย้
เฮ้ย
สู้ค่ะสู้ค่ะทีมโนบิตะ
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
นี่พวกนายตั้งใจเล่นกันหน่อยสินี่สโนกจะไปหาเชียร์ลีดเดอร์มาให้ทีมเราบ้างสิ
เอ้ยมาพูดอะไรกันตอนนี้เล่าแอนก็
เอาใครก็ได้นะแกไปรีบพามากันแล้วกันเร็ว
จ้าจะไปเดี๋ยวนี้ ฮูเล่ฮูเล่ทีมใจแอนฮูเล่ฮูเล่ทีมใจแอน
เอาละทีนี้ทีมเราก็มีกองเชียร์เหมือนทีมโน้ตแล้ว
เหมือนเหรอเนี่ย
เออเฮ้ย
ไปเลย
โฮมรัน
ยา
สำเร็จสำเร็จดีมากจิงโตะดีมาก
อืมอะไรกันล่ะเนี่ยเก่งจริงๆเออ
เย้
เฮ้ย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 รอบสุดท้าย two out full base
ขอเวลานอก
เวลานอก
ฮูเล่ฮูเล่ทีมใจแอน
ไม่เป็นไรหรอกนะ มือตีคนต่อไปก็เป็นโนบิตะด้วยนะ
โนบิตะ
โนบิตะพยายามกันนะสู้นะ
พยายามนะสู้เขานะ โนบิตะนะอาจจะเล่นเบสบอลไม่เก่งก็จริงนะแต่ว่าเขาก็ตั้งใจเล่นอย่างเต็มที่เลย และที่สำคัญที่สุดนะก็คือความรู้สึกแบบนั้นล่ะถ้าประมาทเราจะแพ้ได้นะ
อืมเข้าใจแล้ว
สู้เขาสู้เขาทีมโนบิตะ
เฮ้ย
ได้
เฮ้ยครับ
สไตรค์สไตรค์ทู
อีกแค่ลูกเดียวเท่านั้นแก
เฮ้ยไม่ยอมแพ้หรอกนะ
เฮ้ยลูกมหาการ คุยงไปแล้ว
เออเออขอโทษนะขอโทษยกโทษให้ฉันด้วยนะขอโทษ
โอ้ย
เสร็จฉันละยา
อ่ะ
เลยเลยไปเลย
เฟิร์ส พุ่งเข้าไปเลย
ยา
ฮะ
เฮ้ยเอาจบเกม
นะแล้วชนะแล้ว
ชนะแล้วสำเร็จแล้วเย้
เย่เย่เย่
นั่นแล้ว
ชนะแล้วโอ้ชนะ
น่าเสียดายนะ
ฮะ
ขอโทษด้วยนะที่เมื่อกี้ฉันพูดแรงไปหน่อย
<laughs> ไม่หรอกนายก็สมควรที่จะโกรธฉันอยู่แล้วนี่
อนาคตเนี่ยฉันอยากจะเป็นนักเบสบอลมืออาชีพ
ถ้าเป็นนายนะต้องทำได้แน่เลย
ขอบใจมากเลยนะแต่ว่าฉันก็ยังไม่เก่งเท่าไหร่หรอก
จริงเหรอฉันน่ะไม่อยากจะเชื่อเลย
ถ้าตั้งใจฝึกจะต้องเก่งขึ้นแน่ถึงจะเป็นนายก็เหอะนะโนบิตะ
นั่นน่ะสินะ
อ้าวเพิ่งกลับมาลูก
ฮะมาแล้วเหรอฮะพ่ออันนี้พ่อฉันเองนะเป็นโค้ชของทีมเบสบอลมปลาย
อืม
ถ้าเป็นคนสอนให้ฉันเริ่มเล่นเบสบอลนะ
สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีจ้ะ
ฮะพ่อฮะวันนี้ผมตีโฮมรันได้ด้วยนะฮะ
อ๋อเหรอ
ดีจังเลยถ้าเราได้คนใจดีแบบนี้ช่วยสอนให้ ต้องเล่นได้เก่งขึ้นแน่ๆเลยเฮ้ยจริงสิ ช่วยเป็นโค้ช คือช่วยเป็นโค้ชให้ผมมั่งได้ไหมครับ
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ้จื๋ย
โอ
ย่า
อะไรกันขวดแรงๆหน่อยไม่ได้หรือไง
เออไม่ไหวแล้วครับ
ไม่ได้ยังเหลืออีกร้อยครั้ง
โอ๊ย
เวลาพ่อสอนเบสบอลก็จะโหดแบบนี้ล่ะครับท่านผู้ชม
ก็บอกให้มันเร็วๆกว่านี้หน่อยส
ฮะ
เออถ้างั้นก็ถอดหมวกออกซะสิ
ิ
<laughs>